สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกันในวันพุธนะคะที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกไม่กี่วันนับนิ้วได้เลยนะคะก็จะเป็นวันสิ้นปีแล้วก็วันปีใหม่เนาะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ครูมาอวยพรอีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> วันนี้เราก็มาพูดแล้วก็แชร์แบ่งปันเรื่องของ ฝ่ามือนะคะฝ่ามือบอกโรคคราวที่แล้วครูเกริ่นไว้นิดหน่อยเนาะว่า ลิ้นของเราบอกโรคได้ เล็บของเราบอกโรคได้วันนี้ก็จะมาแชร์แบ่งปันเกี่ยวกับฝ่ามือนะคะฝ่ามือของเราสามารถบอกเรื่องของปัญหาสุขภาพเบื้องต้นแล้วก็โรคที่จะเกิดขึ้นกับเราเบื้องต้นเพื่อให้เรานะคะใช้เป็นข้อมูลเพื่อดูแลสุขภาพแล้วก็ไว้เป็นข้อมูลในการถ้าเกิดเราเป็นโรคอย่างที่ เราได้ข้อมูลก็จะได้หาวิธีการต่างๆนะคะในการรักษาแล้วก็ดูแลตัวเองเนาะ สวัสดีค่ะอาเหลียวยินดีต้อนรับนะคะ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันพุธสีเขียวเนาะ ก็มาด้วยบรรยากาศ เสื้อสีเขียว วิวข้างหลังก็สีเขียวเอาสีเขียวมาฝากเพื่อให้ทุกคนใช้คำว่า ดูแล้วจะได้สบายตาสบายใจกับสีเขียวนะคะ ครูบอกก่อนว่า ร่างกายคนเรานะอ่าปกติ อ่าเดี๋ยวครูให้ดูฝ่ามือของครูก่อนเดี๋ยวนะคะ <laughs> อ่ะ ฝ่ามือของคนเราปกติเนาะนี่ฝ่ามือของคนเราปกตินะคะจะมีสีแดงระเรื่อเนาะสีแดงเรื่อๆสดใสนะคะสีแดงสดใสมันหมายถึงมีเลือดมาหล่อเลี้ยงที่ฝ่ามือของเรานะคะก็เลยมีสีแดงเนาะสีแดงใช้คำว่าสีแดงเรื่อๆแล้วก็มันเป็นมือที่สดใสนะคะ อ่ากล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อของมือนะคะมีความยืดหยุ่นแล้วก็เวลาจับสิ่งของอันนี้คือจะจับได้มั่นคงอันนี้ถือว่าสุขภาพของเราอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะเกณฑ์ปกติฝ่ามือก็อยู่เป็นฝ่ามือปกติเนาะ แต่เมื่อไหร่เนาะแต่เมื่อไหร่สีของฝ่ามือของเราผิดเพี้ยน คราวที่แล้วครูก็บอกว่าถ้าลิ้น สีผิดปกติ ก็บอกโรคเล็บมือถ้าสีผิดปกตินะคะก็บอกโรคได้ฝ่ามือของเราก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าสีมันผิดปกติ กว่าที่ที่ครูบอกเนาะ สีแดงมันไม่เป็นสีแดงแล้วเลือดหรือสีชมพูอ่อนๆนะคะอ่า เนี่ยค่ะ มาดูว่ามันจะบอกอะไรให้กับเราได้บ้าง วันนี้ครูมาเอามาบอกทุกคนเจ็ดสีนะคะเจ็ดสีเกี่ยวกับฝ่ามือของเราเนาะถ้าฝ่ามือขาวซีดนะคะขาวซีดเลยเนาะแสดงว่าเป็นโรคเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับปอดนะคะแต่ถ้าฝ่ามือเราเป็นสีคล้ำนะคะสีคล้ำอืมสีคล้ำอันนี้จะเกี่ยวกับ เรื่องของ ไตเนาะอวัยวะก็คือไตนั่นเองนะคะ แต่ถ้าฝ่ามือของเราเป็นสีม่วงสีม่วงอันนี้ก็จะคล้ายๆกันจะเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีเนาะสีม่วงก็คือเส้นเลือดมีการตีบหรือมีการอุดตันนั่นเองนะคะก็เลยทำให้เลือดมาเลี้ยง ที่ฝ่ามือเราได้น้อยอันนี้มันก็บ่งบอกได้เลยว่าระบบไหลเวียนในร่างกายของเรามันมีการไหลเวียนได้ไม่ดีไม่สะดวกแต่ไม่รู้ว่ามันจะอุดตันหรือว่ามันตีบตรงไหนนั่นเองนะคะอันนี้ก็ต้องไปรับการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนั่นเองเนาะ ต่อมาถ้าฝ่ามือของเราเป็นสีน้ำเงินนะคะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับระบบเรื่องของลำไส้นะคะลำไส้นะคะฝ่ามือสีเขียวอันนี้โรคโลหิตจางหรือว่าระบบการย่อยการลำเลียงการดูดซึมไม่ดีนั่นเองเนาะ ฝ่ามือเป็นสีเหลืองทองสีเหลืองนะคะสีเหลืองอันเนี้ย ก็จะบ่งบอกว่า ตับของเรามีปัญหาหรือเวลาเราภาษาชาวบ้านเราพูดว่าตัวเหลืองตาเหลืองตัวเหลืองนะคะต้องบอกว่าตัวเหลืองมันก็หมายถึงฝ่ามือของเราด้วยนะคะเมื่อไหร่ที่ฝ่ามือของเราดูแล้วเป็นสีเหลืองนะคะอันนี้แสดงว่าตับเรามีปัญหา สีสุดท้ายก็คือ ฝ่ามือสีแดงเข้มนะคะสีแดงเข้มอันนี้หมายถึงว่า โรคร้อนนะคะโรคร้อนหรือเรามีไข้นั่นเองนะคะติดเชื้อมีไข้นะคะ อันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากมูลนิธินะคะเว็บไซต์ของมูลนิธิหมอชาวบ้านนะคะอันนี้ เป็นข้อมูลที่แชร์แบ่งปันถ้าใครสนใจหรือว่าจำรายละเอียดที่ครูเล่าไม่ได้อยากอ่านเองเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปดูข้อมูลเหล่านี้ได้ที่เว็บไซต์ของมูลนิธิหมอชาวบ้านเนาะหมอชาวบ้านได้เลยนะคะหรือว่าเว็บไซต์ของโรงพยาบาลอื่นๆก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับฝ่ามือบอกโรคก็จะมีให้เราอ่านได้เยอะแยะมากมายนะคะ ทีนี้ โรคที่ครูจะมาแชร์อันนี้ครูจะมาบอกทุกคนหกโรคนะคะที่ฝ่ามือของเรา บ่งบอกด้วยสี ด้วยสีว่าเป็นอะไรแบบไหนเนาะอย่างแรกนะคะอย่างที่หนึ่งก็คือ ฝ่ามือนะคะฝ่ามือเป็นสีแดง สีแดงนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นสีชมพู <laughs> ฝ่ามือเป็นสีแดงนะคะก็บอกว่าอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคตับโดยเฉพาะผู้ที่อายุมากกว่าห้าสิบปีนะคะอาการแดงเนี่ยจะอยู่นอกฝ่ามือนะคะจะอยู่นอกฝ่ามือ นี่ฝ่ามือก็จะอยู่รอบนอกเนี่ยโซนเนี้ยค่ะสีแดงนะคะ สีแดงหรือบางทีถ้าไม่เกี่ยวกับ โรคก็อาจจะเกิดเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะเพราะว่า โดยเฉลี่ยแล้วคนอายุห้าสิบปีขึ้นไประบบฮอร์โมนในร่างกายก็เริ่มจะใช้คำว่าทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิมแล้วนะคะอันนี้ก็อาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายทำให้เกิดการขยายของหลอดเลือดนั่นเองนะคะอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ สัญญาณของโรค ข้ออักเสบนะคะรูมาตอยด์นั่นเองรูมาตอยด์เนาะ โรคข้ออักเสบ อันนี้ก็ ฝ่ามือสีแดงนะคะอันนี้ก็บอกได้ อันที่สองก็คือ อ่ามีเหงื่อออกมากที่ฝ่ามือนะคะมีเหงื่อออกมากที่ฝ่ามือปกติฝ่ามือเรามันจะเหงื่อออกไม่ เหงื่อไม่ออกนะคะมือเราก็จะ นุ่มๆชุ่มชื้นปกติเนาะแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าฝ่ามือมันเหงื่อออกมากแล้วมันเปียกๆนะคะใครมาจับก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมือเราเป็นเปียกๆทั้งๆที่มือเรายังไม่ได้โดนน้ำไม่ได้อะไรก็คือนี่แหละค่ะมีภาวะเหงื่อออกมากผิดปกตินะคะ อันนี้ก็เกิดจากหลายสาเหตุเนาะเกิดจากหลายสาเหตุ เหงื่อออกมากเกินไปอาจจะเกิดจากความตึงเครียดมีความวิตกกังวลตื่นเต้นเหงื่อออกที่มืออย่างนี้ก็เป็นไปได้อีกสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษนะคะไทรอยด์เป็นพิษก็ทำให้เหงื่อออกที่ฝ่ามือได้อันนี้ เอาไว้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการสังเกตสุขภาพของตัวเองนะคะ ไม่ใช่พอฟังครูแล้วจะบอกว่าตัวเองเป็นไทรอยด์เป็นพิษไม่ได้เหงื่อออกเยอะๆเราอาจจะเกิดภาวะตึงเครียดอยู่หรือมีภาวะใช้คำว่าตื่นเต้นอ่าอยู่นะคะแต่ว่าอันนี้ก็ ไว้ให้เราไว้พิจารณาเนาะอย่าได้ตื่นตระหนกฟังครูอย่างมีสตินะคะทุกคน อันที่สามก็คือ อ่ารู้สึก เสียวซ่านะคะที่บริเวณฝ่ามือนะคะเสียวซ่าๆแป๊บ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 นะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะเรานอนกดทับเส้นประสาทต้องดูดีๆเราอาจจะนอนทับแขนทับไหล่หรือ ทับมือของเรานอนกดทับนานเกินไปนะคะมันเลยทำให้เลือดไปเลี้ยงได้ไม่ดีแต่พอเราตื่นขึ้นใช่ไหมคะพอเราตื่นขึ้นเลือดไปเลี้ยงได้ปกติก็เลยทำให้เกิดอาการเสียวแป๊บๆอ่าซ่าๆอันนี้ก็ อาจจะเกิดจากพฤติกรรมการนอนของเราก็ได้นะคะที่ทำให้ เกิดอาการผิดปกติแบบนี้ซึ่งบางคนอาจจะตกใจว่าปลายประสาทเรามีปัญหาหรือเปล่าอย่างนี้ต้องดูดีๆนะคะหรืออาจจะเป็นสัญญาณบอกโรคเช่น เมื่อกี้ละค่ะอาการประสาทนะคะอาการประสาทที่มือเนาะเออเกิดอาการชา อันนี้ก็ อาจจะมีความผิดปกติของระบบเส้นประสาทนะคะแล้วก็ เกิดลิ่มเลือดนะคะอาจจะเกิดลิ่มเลือดที่แขนหรือขาเนาะอาจจะเกิดลิ่มเลือดลิ่มเลือดก็คือ เลือดมันมีขนาด ที่มันไม่เป็นกลมๆนะคะมันเป็นลิ่มๆเนาะแล้วมันไปขวาง มันไปขวางระบบการไหลเวียนเลยทำให้เลือดมาเลี้ยงได้ไม่ดีเกิดการอุดตันได้นะคะอันนี้ก็เป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็โรคโลหิตจางหรือว่าโรคเบาหวานนะคะเป็นโรคโลหิตจางหรือว่าเบาหวานก็อาจจะทำให้เรามีอาการนี่แหละค่ะ เกี่ยวกับเส้นประสาทที่ปลายมืออาการเสียวแป๊บๆๆๆนะคะถ้าใครมีก็ลองพิจารณาดูว่า มันเกิดจากอะไรแต่ว่า ถ้าเราดูแล้วไม่ได้เกิดจากพฤติกรรมไม่ได้เกิดจาก การกินอาหารไม่ได้เกิดจากอะไรเลยแล้วเราก็มีโรคประจำตัวด้วยอันนี้ พิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะว่าอาการเสียวอะไรเนี้ย โรคที่เราเป็นอยู่มันอาจจะดำเนินไปข้างหน้า คือมันโตขึ้นหรือว่ามันเริ่มจะส่งผล กับร่างกายของเราแล้วนะคะร่างกายก็เริ่มมีอาการเตือนอันเนี้ย ก็ให้เรา ไว้พิจารณาสุขภาพของตัวเราเองนะคะ ต่อไปอันที่สี่ก็คือมือแห้ง มือแห้งปกติเหมือนครูบอกปกติมือเรามันจะ มีความชุ่มชื้นอยู่ในตัวนะคะมีเหงื่อบ้างเล็กน้อยอ่ะไม่ให้มือแห้งเพราะถ้ามือแห้งก็หนังก็จะเหี่ยวก็จะแตกนะคะแต่มือเราก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ในระดับหนึ่งของมันอยู่แล้วเนาะแต่เมื่อไหร่ที่มือแห้งมาก ใช้คำว่าสาเหตุที่พบบ่อยก็คือ ภาวะการขาดน้ำ ขาดน้ำเราอาจจะทานน้ำน้อยนะคะหรือว่าสูญเสียน้ำในร่างกายออกไปมากเกินไปนะคะ ในผู้หญิงก็จะเป็นการขาดฮอร์โมนนะคะขาดฮอร์โมนในวัยหมดประจำเดือนนะคะในวัยหมดประจำเดือนก็คืออายุ ก็สี่สิบปลายๆห้าสิบ หกสิบ นะคะก็แล้วแต่ความช้าความเร็วของคุณสุภาพสตรีนะคะในวัยหมดประจำเดือนเนาะ อันนี้ก็จะมีแล้วก็วิธีแก้ง่ายๆก็คือควรดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย อันนี้ ครูบอกทริคนิดนึงนะคะ เวลาเราดื่มน้ำให้เพียงพอไม่จำเป็นต้องรอจนเรารู้สึกว่าคอแห้งหรือเรารู้สึกว่าเรากระหายน้ำหิวน้ำเราค่อยทานน้ำนะคะจริงๆอ่ะเราควรจะจิบน้ำให้ได้ทั้งวัน นะคะจิบน้ำเรื่อยๆจิบน้ำเรื่อยๆดื่มทีละอึกสองอึกนะคะไม่ใช่จะดื่มทีละแก้วสองแก้วเมื่อตอนที่เรารู้สึกกระหายเมื่อเรารู้สึกหิวตอนนั้นน่ะการดูดซึม น้ำไปใช้ในร่างกายมันอาจจะ ใช้คำว่า ใช้คำว่ามันมันไม่ อะไรนะ มันไม่ smooth เออมันไม่ smooth ร่างกายมันไม่ smooth ในการดูดซึมน้ำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจิบทั้งวันนะคะ จิบเรื่อยๆเนาะทั้งวันไม่ว่าจะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องไม่ว่าจะเป็นน้ำอุ่น น้ำชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นของเหลวเข้าไปในร่างกายร่างกายมันจะมีการโฟลว์การทำงานอยู่ หมุนเวียน หมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราดื่มตอนกระหายนะคะเหมือนที่เวลา พื้นดินแห้งๆแล้วเราเทน้ำลงไป ถังใหญ่ถังหนึ่งจวดเดียวทีเดียวนะคะทีเดียวเราก็จะเห็นว่า น้ำนั้นมันก็จะไม่ใส มันจะคลุนมันมันจะขุ่นใช่ไหมคะเหมือนกันค่ะเวลาเราเติมเข้าไปอย่างเงี้ย ถ้าเกิดน้ำ เติมเต็มตลอดเวลาเซลล์เรามันจะอิ่มน้ำมันจะพองตัวมันจะมีความสดใส อยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อไหร่ที่เรารอจนเซลล์ของเรามันเหี่ยวนะคะมันไม่มีน้ำมันแห้งพอเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ย ไอ้เซลล์ที่มันอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือการดูดซึมมันก็จะได้ไปแต่ไอ้ที่อยู่ลึกๆเข้าไปกว่านั้นอ่ะ มันจะ ได้น้ำน้อยนะคะได้เซลล์น้ำน้อยหรือบางเซลล์อาจจะไม่ได้น้ำก็ยังจะมีความเหี่ยวอยู่เหมือนเดิมหรือว่าเกิดภาวะขาดน้ำในเซลล์นั้นอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะการบริโภคน้ำในแต่ละวันการดื่มน้ำเนาะเราควรจะจิบตลอดวันนะคะทั้งวันจิบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเพราะบางคนมีไม่รู้เป็นเหมือนครูหรือเปล่า ครูจะเป็นลักษณะนี้ค่ะคือครูจะดื่มน้ำทีละเยอะๆไม่ได้ไม่ได้เลยนะคะประเภทว่าเขาบอกว่าคนจะดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้ว ดื่มต่อครั้งตื่นนอนควรจะดื่มให้ได้ หนึ่งถึงสอง แก้วใช่ไหมคะแต่ครูนี่ไม่ได้เลย หนึ่งแก้วนี่คือเป็นความลำบากแต่สิ่งที่ทำได้ก็คือเราก็จิบได้ทีละอึกอ้าอึกหนึ่ง สักหนึ่งนาที ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งครึ่งนาทีแล้วก็มาดื่มอีกอึกหนึ่งเนี่ยแหละค่ะรวมหลายๆอึกในระยะเวลาภายในครึ่งชั่วโมงเราก็จะได้หนึ่งแก้วหรือแก้วครึ่งหรือบางทีได้ถึงสองแก้วนะคะคือจิบไปเรื่อยๆจิบไปเรื่อยๆเบาๆสบายๆอย่างนี้ค่ะมันจะทำให้เราไม่รู้สึกเป็นภาวะกดดันเนาะ เพราะว่าคนที่ผิวแห้ง คนที่ผิวแห้งนะคะ ก็จะเป็นคนที่รู้อยู่แล้วผิวแห้งเพราะทานน้ำน้อยดื่มน้ำน้อยนั่นเองแต่ว่าการที่ดื่มครั้งละเยอะๆมันเป็นความลำบากอยู่เนาะแต่ถ้าเราดื่มทีละน้อยๆแต่ดื่มทั้งวันนะคะดื่มเรื่อยๆเดี๋ยวก็ยกจิบอ่ารู้สึกว่าคอแห้งนิดนึงก็จิบน้ำรู้สึกเหมือนจะ กระแอมกระไออ่ะก็จิบน้ำอย่างเงี้ยค่ะเราถ้าทำเป็นความเคยชินอย่างเงี้ยทั้งวันวันหนึ่งเราจะเป็นคนที่ดื่มน้ำได้ในปริมาณที่ใช้คำว่าพอเพียงกับความต้องการของร่างกายนะคะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะถ้าใครที่ดื่ม ใช้คำว่าดั้มทีเดียวเยอะๆไม่ได้ก็ให้จิบเอานะคะใช้การจิบทั้งวัน ในช่วง กลางวันเนาะกลางวันสิบสองชั่วโมงถ้าจิบได้อย่างเงี้ยจะดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปอันที่ห้าก็คือเกิดมือสั่นอ่า มือสั่นบางคนคิดว่าตัวเองเป็นโรคนะคะเป็นโรค คนที่คนรู้จักก็คือโรคพาร์กินสันเนาะพาร์กินสันก็คือ มือสั่นร่างกายสั่นนะคะบางคนเห็นตัวเองมือสั่นเอ้ยหรือเราจะเริ่มเป็นพาร์กินสันอันนี้อย่าพึ่งใช่ว่าอย่าพึ่งให้ข้อมูลสุขภาพที่ผิดให้กับตัวเองไปนะคะเพราะว่า มือสั่น มันอาจจะ เกิดจาก อาการอย่างอื่นเนาะอาการอย่างอื่นที่ไม่ใช่พาร์กินสันนะคะอาจจะเป็นเพราะเราดื่มชากาแฟ แล้วใช้คำว่าหัวใจมันสูบฉีดตื่นเต้นมากไปหน่อยหรือว่าใช้คำว่าบางคนไม่เคยดื่มแล้วไปดื่มแล้วเกิดอาการเนี่ยแหละค่ะมือสั่นใจสั่นเห็นไหมคะมือสั่นใจสั่นเห็นไหมก็อาจจะเกิดจากการบริโภคของเราเองเนาะไม่ได้เกี่ยวกับโรคแต่ เป็นโรคก็เกี่ยวด้วยนะคะแต่ถ้าเราไม่เคยมีภาวะความเสี่ยงที่จะเป็นพาร์กินสันนะคะ ก็ให้เรานึกถึงสาเหตุอื่นไว้ก่อนนะคะให้เรานึกถึงสาเหตุอื่นไว้ก่อนหรือบางทีเราเกิดภาวะวิตกกังวลวิตกเกินไป เครียดเกินไปเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัวนะคะก็อาจจะมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าช่วงนี้เรามือสั่นใจสั่น ก็ให้งดพวกกาแฟนะคะเครื่องดื่มชูกำลังถ้าคุณดื่มอยู่เนาะให้งดสิ่งเหล่านี้ไว้ก่อนนะคะก็ควรจะดื่มน้ำเปล่าเนาะบริโภคน้ำเปล่านะคะแล้วก็สังเกตดูอาการว่าเออพอดื่มน้ำเปล่าแล้ว อาการเหล่านั้น มันดีขึ้นอาจจะเพราะเราดื่มชาดื่มกาแฟก็เลยทำให้มีอาการหรือว่าเราเครียดมากเกินไปเนาะทำใจโล่งๆสบายๆแล้วก็สังเกตตัวเองดูเนาะ ต่อไปนะคะอันที่หกอันนี้สุดท้ายที่ครูเอามาฝากทุกคนนะคะ อันนี้บอกเลยว่ามันมาจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งเนาะโรคที่หกก็คือการกำมือได้แน่นนะคะการกำมือได้แน่นบอกถึงสุขภาพหัวใจดีนะคะทำไมถึงเอาข้อนี้มาบอก ปัจจุบันโรคหัวใจเป็นโรคที่ ถ้าเราไม่ตรวจนะคะไม่ตรวจกับ คุณหมอ หรือไม่ได้ไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะเราก็จะไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองมีปัญหาสุขภาพในเรื่องของโรคหัวใจนะคะวันนี้ครูก็เลยเห็นว่าเออข้อนี้มันก็สามารถบอกข้อมูลเบื้องต้นให้เราได้ว่าเมื่อไหร่ที่เรากำมือได้แน่นแสดงว่าสุขภาพหัวใจของเราดีอยู่แต่ถ้ามันเกิดการกำไม่แน่นหรือว่ากำพยายามกำแล้วอ่ะมันก็ หลวมๆเนาะหลวมๆเอ้ยแสดงว่าเนี่ย อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจขึ้นมาในเบื้องต้นนะคะ อันนี้ทำไมมาจากงานวิจัยมันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังเขาศึกษาจากผู้ใหญ่เกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะคะใน สิบเจ็ด ประเทศพบว่าการกำมือไม่แน่นนะคะบอกถึงความเสี่ยงสูง ที่จะเป็นโรคหัวใจวายหรือ ภาวะเส้นเลือดสมองอุดตันนะคะโอกาสรอดตายจึงต่ำ อันนี้บอกเลยว่าบอกถึงความเสี่ยงนะคะความเสี่ยงสูงที่จะเป็น โรคหัวใจวายหรือภาวะ เลือดสมองอุดตันนะคะภาวะเส้นเลือดในสมองอุดตันนั่นเองนะคะ แล้วก็นักวิจัยนะคะเผยว่าความแข็งแกร่งของการกำมือ เป็นตัวบอกความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อและสมรรถภาพทางกายได้เป็นอย่างดีนะคะจึงได้แนะนำให้ออกกำลังกายแบบฝึกกล้ามเนื้อและแอโรบิกเพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ มันสัมพันธ์กัน มันสัมพันธ์กัน <laughs> มันสัมพันธ์กันนะคะเพราะว่า หัวใจของเรานะคะมันเป็นกล้ามเนื้อเหมือนกันมือเราก็เป็นกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อในร่างกายมันสามารถส่งสัญญาณถึงกันได้เนาะอืมเมื่อไหร่ที่เรามีภาวะเรื่องของโรคหัวใจ ครูว่าดีเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าครูเอาเรื่องของโรคหัวใจ เบื้องต้นที่เราสามารถสังเกตตัวเองมาแชร์และแบ่งปันดีกว่าเนาะ ครูว่ามันใกล้ตัวดีอันนี้ก็ใกล้ตัวดีเหมือนกันนะคะการกำมือก็ว่ามันก็เป็นการให้เราไว้เช็คสุขภาพว่า แม้เราจะอายุ มากหรืออายุน้อย การกำมือได้แน่นนะคะได้แน่นที่เรารู้สึกว่าเรากำได้แน่นแสดงว่ากล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อมือของเรามันแข็งแรงแล้วที่สำคัญการบีบกำอย่างเงี้ย มันบอกถึงการสูบฉีดเลือดของหัวใจได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพราะถ้าเรากำเราจะเห็นสังเกตปลายนิ้วมือของเราเนาะ อ่ะมันจะเป็นสีแดง อันนี้หมายถึงเลือดนะคะเส้นเลือดของเรามันมาถึงตรงนี้เลยนะ อ่า พอเห็นตรงนี้เราจะเห็นว่าเมื่อไหร่ที่เราบีบแล้วคลาย ตรงนี้มันเป็นสีแดงแสดงว่าการสูบฉีดเลือดของเรามันดีเห็นไหมคะ เนี่ยมันก็สามารถบ่งบอกได้ เนาะ ดูจากสีเล็บของเราก็ได้เมื่อไหร่เรากำแล้วปล่อยอ่ามือด้านหลังแล้วก็เล็บของเราเป็นสีแดงเป็นสีชมพูแสดงว่าเลือดมาหล่อเลี้ยงได้เป็นอย่างดีก็แสดงว่าหัวใจของเรามันทำงานดี สูบฉีดโลหิตได้ดีเส้นเลือดที่ลำเลียงเลือดมาหา ส่วนปลาย ส่วนปลายอวัยวะของร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นที่ปลายมือหรือปลายเท้านะคะเป็นสีแบบนี้อยู่ก็แสดงว่าระบบการไหลเวียนเลือดในร่างกายเราก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้คำว่าเดินทางคล่องสะดวกนั่นเองก็ เราก็อยู่ในเกณฑ์สุขภาพดีเบื้องต้นนะคะเบื้องต้น อันนี้ ครูว่ามันเช็คสภาพหัวใจเพราะปัจจุบันบอกเลยว่าการที่เราจะเป็นโรคหัวใจ มันมีภาวะความเสี่ยงสูงมากนะคะจากการบริโภคของเราจากการใช้ชีวิต ประจำวันปกติจากการทำงานเนาะโรคออฟฟิศซินโดรมอันนี้ก็มีผล มาใช้ว่าปัจจัยเสี่ยงมันอยู่รอบตัวเราไปหมดเลยเพราะฉะนั้น เนี่ยแหละค่ะวันนี้ครูก็เอาเรื่องของฝ่ามือบอกโรคมาแชร์แล้วก็แบ่งปันทุกคนนะคะไว้เช็คสุขภาพของตัวเองเนาะ อืมขอบคุณอาเหลียวนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ เดี๋ยวครูทวนให้ฟังอีกทีนึงเนาะว่าฝ่ามือของเรามันจะมีสีต่างๆที่สามารถบอกโรคได้อย่างที่หนึ่งก็คือสีขาวซีดนะคะเป็นโรคเกี่ยวกับปอดขาวซีดนะขาวแล้วก็ซีดนะคะ อ่าอันที่สองก็คือสีคล้ำจะเป็นเกี่ยวกับโรคไตอันที่สามสีม่วงจะเป็นระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีอันที่สี่สีน้ำเงินนะคะจะเป็นเกี่ยวกับลำไส้อันที่ห้าถ้าสีเขียวก็จะเป็นเรื่องของโลหิตจางระบบย่อยแล้วก็ระบบดูดซึมไม่ดีนั่นเองนะคะ อันที่ หก หกเนาะสีเหลืองทองเนาะสีเหลืองก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคตับนะคะ อันสุดท้ายก็คือสีแดงเข้มอันนี้โรคร้อนก็คือ การติดเชื้อแล้วก็มีไข้เมื่อไหร่ที่เรามีไข้ อันนี้สังเกตง่ายเมื่อไหร่ที่เรามีไข้ อุณหภูมิในร่างกายเรามันจะสูงมันไม่ใช่แค่ฝ่ามือที่สีแดงนะคะตัวเราถ้าเราจับดูเราจะเห็นว่าหน้าเราก็แดง นะคะตามตัวอุณหภูมิแดงใช่ไหม ตรงรักแร้แล้วก็ขาหนีบอุณหภูมิจะสูงอันนี้ก็จะถ้าดูเราจะเห็นเป็นสีแดงเวลาเช็ดร่างกายเขาถึงให้เน้นตรงจุดที่มันจุดเป็นจุดอับของร่างกายเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นที่สะสมอุณหภูมิของร่างกายแล้วทำให้ร่างกายของเราสูงขึ้น อาจส่งผลถึงภาวะของการใช้คำว่าไข้สูงแล้วเกิดภาวะช็อกเนาะภาวะช็อกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีไข้ตัวร้อนเขาถึงแนะนำให้พยายาม เช็ดตัวตรงบริเวณรักแร้ ข้อพับที่แขนแล้วก็ ข้อพับที่ขาแล้วก็ตรงขาหนีบนะคะเพราะตรงนี้เป็นจุดที่ ใช้ว่าเป็นจุดอับเนาะเป็นจุดอับ นะคะอุณหภูมิร่างกายตรงนี้ก็จะสูงเพราะฉะนั้นเราสังเกตเวลาเช็ดก็จะเห็นจุดนี้เป็นสีแดงกว่าบริเวณอื่นถึงต้องพยายามเช็ดให้ตัวเย็นลง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีไข้ เกิดจากการติดเชื้อนะคะ ก็ ฝ่ามือก็จะบอกได้หน้าเราก็จะบอกได้ฝ่ามือฝ่าเท้าไม่ใช่แค่ฝ่ามือนะฝ่าเท้าก็ด้วยนะก็จะเป็นสีแดงเพราะฉะนั้น เขาถึงให้พยายามทำอุณหภูมิที่มือที่เท้าที่รักแร้ที่แขนพับที่ขาหนีบนะขาหนีบนะคะรีบเช็ดตัวในจุดบริเวณนี้ให้อุณหภูมิเย็นได้เร็วที่สุดนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้อุณหภูมิของร่างกายกลับไปสู่ อุณหภูมิปกติก็คือ ไข้จะลดลงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากแล้วก็แชร์แบ่งปันทุกคนนะคะเอาไว้ใช้นะคะ สำหรับวันนี้ อ๋อครูบอกโรคไปหกโรคอันนี้ลืมบอก <laughs> สำหรับคนที่มาดูตอนท้ายครูบอกไปหกโรคนะคะที่ฝ่ามือของเราบอกก็คือถ้าฝ่ามือเป็นสีแดงอันนี้เป็นสัญญาณของโรคตับโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปนะคะห้าสิบปีขึ้นไปอันนี้ก็ จะมีจุดแดงนอก นอกฝ่ามือนะอันนี้เอาไว้ดูนะคะ แล้วก็ อีกโรคหนึ่งที่อาจจะเป็นนะคะที่ฝ่ามือแดงก็คือเรื่องของโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะอันที่สองถ้าเหงื่อออกมากอันนี้ต้องดูว่าเกิดจากภาวะเครียด ของเราหรือเปล่าเนาะอืมอันที่สามก็คือมีอาการเสียวที่ ฝ่ามือฝ่ามือหรือว่าปลายมือนะคะอันนี้อาจจะเกี่ยวกับระบบประสาทหรือ เราอาจจะนอนทับแขนนะคะนอนทับแขนนานเกินไปเนาะเลือดมาเลี้ยงไม่ดีพอเราตื่นมาแขนมันขยับได้ใช่ไหมคะไม่ถูกกดทับก็ทำให้เลือดมาเลี้ยงแล้วก็จะรู้สึกเสียวแป๊บๆซ่าๆหน่อยหนึ่งอันนี้ก็ให้เราไปสังเกตดูเอาภาวะมือแห้งอันนี้ก็คือน้ำในร่างกายไม่เพียงพอหรือเราขาดน้ำนั่นเองนะคะอันนี้ก็แค่ดื่มน้ำให้มาก ขึ้นหรือให้เพียงพอกับความต้องการของเราอันนี้ก็ช่วยได้ อันที่ห้าคืออาการมือสั่นอันนี้มือสั่นอาจจะเกิดจากการดื่มชากาแฟนะคะถ้าเกิดจากสาเหตุนี้เราก็งดช่วงนั้นก็งดไปก่อนแต่ว่ามือสั่นอีกอันนึงก็คือเป็นโรคพาร์กินสันเป็นโรคพาร์กินสันอันนี้ก็ต้องพบแพทย์นะคะอยู่ในความดูแลของคุณหมอเนาะ อันที่หกสุดท้ายก็คือเรื่องของการเช็คสุขภาพของหัวใจก็คือการกำมือให้แน่นอันนี้มาจากงานวิจัยเนาะเขา เช็คจาก คนหนึ่งผู้ใหญ่ หนึ่งแสน สี่หมื่น คนจากสิบเจ็ดประเทศว่าการกำมือแน่นสามารถบอกปัญหาสุขภาพหัวใจของเราได้ถ้ากำมือแน่นแสดงว่า ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหัวใจแต่เมื่อไหร่ที่เรากำมือได้ไม่แน่นอันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนนะคะว่า มีความเสี่ยงที่เราจะเป็นโรคหัวใจ หรือโรคเส้นเลือดในสมอง อุดตันนั่นเองนะคะเพราะว่า มันจะทำให้อ่อนแรงนั่นเองนะคะอ่อนแรง อ่อนแรงก็อาจจะเกิดจากการขาดเลือดนั่นเองนะคะเลยทำให้กล้ามเนื้อไม่มีแรงนั่นเองเนาะอันนี้ก็หกโรคที่เอามาบอกทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็แชร์แบ่งปัน เรื่องของ การเช็คสุขภาพของตัวเอง ไว้เบื้องต้นให้เราว่าเป็นข้อมูลนะคะ ไว้ดูแลตัวเองดูแลคนใกล้ตัว เผื่อเขาจะมีอาการดังกล่าวอย่างที่ครูกล่าวมาอย่างน้อยเราก็จะได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ให้เขาเอาไว้เช็คสุขภาพตัวเองด้วยเพราะบางคนพอเห็นอาการต่างๆแล้วได้ข้อมูลอื่นๆมาเยอะแยะมากมายแล้วทำให้เกิดความวิตกกังวลแต่เราได้ข้อมูลที่มันเป็นในเชิงบวกแล้วก็ให้เราเอาไว้พิจารณาสุขภาพตัวเองให้ถี่ถ้วนนะคะจะได้เอาไปบอกกล่าวให้เขาลดความวิตกกังวลได้ เนาะอันนี้แล้วก็ถ้าเรามีอาการรุนแรงหรือผิดปกติมากกว่านี้ก็จะได้ให้เราเอาไว้สะกิดตัวเองว่า ควรถึงเวลาที่เราต้องพบแพทย์สักทีไหมเราได้ตรวจสุขภาพประจำปีหรือยังหรือว่าเราละเลยสุขภาพมานานแค่ไหนแล้วถ้าเห็นความผิดปกติเหล่านี้เอะใจสักนิดแล้วก็เข้าไปเช็คสุขภาพกับทางโรงพยาบาลก็อาจจะเป็นทาง หนึ่งที่ช่วยให้สุขภาพของเราดีแบบยั่งยืนนะคะสำหรับวันนี้ครูเต่าคงแชร์แบ่งปันข้อมูลดีๆไว้เพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ครูก็อยากเจอทุกคนเนาะเพราะว่า วันที่สามสิบเอ็ดมันเป็นวันหยุดแล้วครูคงจะไม่ได้เจอทุกคนแล้วหลายคนก็อาจจะเดินทางอยู่หลายคนก็อาจจะถึงบ้านถึงครอบครัวก็อาจจะอยู่กับครอบครัวแล้วครูก็ด้วยคงไม่มีเวลามาทักทายทุกคนนะคะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เวลาเดิมเพื่อที่จะทักทาย แล้วก็กล่าวอำลาปีเก่าสวัสดีปีใหม่ร่วมกับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ครูขอบคุณอาเลียวนะคะแล้วก็ทุกคนที่แวะเข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ